สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ตอนนี้ก็เฮาก็อยู่กับช่อง Sunday ลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ตอนนี้เฮากลับมาเบิ่งบรรยากาศอ่าอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับอำเภอโนนสังครับพี่น้องอุ้ยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผมปูสาดทากันเต็มครับพี่น้องมื้อนี้แบบสุดยอดนะครับผม วันนี้เป็นงานฟรีนะครับผมผู้ใดสนใจสนจิตกลับมาได้เด้อครับพี่น้อง นี่นะครับผมบรรยากาศ นี่นะครับนี่บรรยากาศนะครับ เพิ่นกะมานั่ง
ไหว้พระนะวันนี้นะ
เออปลาส้มรีบไป
ไหว้พระนะ
เดี๋ยวเราเดินไปหาพี่ออนตรงนู้น
นู่นนะนู่นนะ
นี่นะครับผมพี่น้องเพิ่นกะ เห็นไหมครับ บรรยากาศนะครับผมเที่ยวงานอีสานบ้านเฮานะครับ <coughs> ยิ่งใหญ่อลังการนะครับผมพ่อแน่นอนครับผมพระเอกซันเดย์นะครับผมอยู่ในช่องมื้อนี้บรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ มีการ stream ไลฟ์สดนะครับผมผู้ใดสำหรับผู้ใดพี่น้องที่มาบ่เบิ่งบ่ได้นะครับผมอ่าก็สามารถซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ารับชมได้นะครับ พี่น้องทางการ stream ไลฟ์สดของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม นี่ครับผมว้ายนี่นะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องอุ้ยเพิ่นมานั่งถ่าเด้ครับ เต็มอยู่ครับ พี่ออน นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ ก็ก็นั่นแหละ
ว่าแปดนาทีไป
ป่ะ
ทายแล้วว่างานทายแล้ว
<laughs>
ยังว่ามาจอบแม่แล้วอยู่นี่ว่า
ไหน
แม่ได้ยังกินนอจ้าสันว่า
มาจากไหน
ก็บ่เอิ้นจะค้ำแหมผ่านวงนั้นมาก็บ่เอิ้น
<laughs> แม่นเจ้าบ่งามหรือเปล่า
บ่ต้องถามว่าแม่อันนี้ลูกไส้บ่ค่ะแม่อยากได้อันลูกไผ่เป็นหมอบ่
หมอลำ
โอ้ยแม่มีแต่ลูกสาวป้าเข้าไปวงพุ่น
เนี่ย
กินแซ่บๆ
พี่ออนธิดานะคะ
แซ่บๆค่ะ
ก็จะเป็นแนวนี้แหละค่ะ
พี่ออนธิดานะครับผมแล้วก็
อันนี้แต่หาลูกไส้อันผู้นั้นผู้นี้
ส้มปอกนะครับ
แม่กินข้าวไหมจ้า
กาว่าก็คือไปจังหวัดใดก็คือ
พ่อไปนั่งข้างหน้าคุณแม่
เอาคือบอเธอไปฝุ่นแม่ฝุ่นรับได้แล้วแม่แล้ว
แม่มาผู้เดียวบ่ค่ะ
อันนี้คุณแม่นะครับ อ๋อ
โอ้บ่
<coughs> อาคาย เอฟ ซี นะครับผม สวัสดีนะครับ <laughs> แซ่บอยู่ครับพ่อโอ้ยครับผม
เออนี่ม่วงนี่เอิ้นอยู่ได้อนี่หนูย่างมาอยู่นั่นสามโมงเพิ่นบ่เอิ้นหนูกินข้าวน้ำจะเชื่อไหมค่ะหนูก็ว่าพี่น้องทางโน้นสังนี่เขาเจ้าบ่กินข้าวเขาเจ้าคือบ่เอิ้นซะเด้อค่ะ
<laughs> น้องสมปอง
ต้องน้องส้มป๊อก อ่าส้มป๊อกค่ะ
ครับผมอันนี้ซันเดย์ครับซันเดย์เพชรบ้านแพงครับผม
สะบัดค่ะใช่ค่ะ เดี๋ยวเราชมสะบัดเลยค่ะ
ไปเบิ่งเด้อครับ แม่ฝากติดตามช่องน้ำเด้อครับซันเดย์ลำเพลิน Official นะครับผมกับส้มป๊อกนะครับ
ค่ะ
กับพี่ออนนะครับผม ไป
โอ้
อันนั้นพระเจ้ากินข้าวกันไปมาล่ำมาล่ำกินหอดเข่าค่ะ
โอ้ ดาราดาราหน่อย
ให้รับ
ใครอ่ะใครอ่ะ
เดี๋ยวพ่อเห็นหัว
ใครอ่ะ คือกันก็พอเพิ่นบอได้เบิ่งดู
เอาก็เป็นตาหักเนี่ยเอาก็เป็นตาหักแท้
ไม่ใช่
คือคือน้องลำแพนบ่
คือกัน คือกันคือกันกับลำแพน
คือบ่เหมือนลำแพนเลยอ่ะเหมือนลำแพนเลยอ่ะ
คือว่าลำแพนตอนแรก
สวัสดีค่ะ
ดีนะคะ
เหมือนน้องลำแพนเลย
ป่ะ
อันนี้กับ
เข้าเฝ้า ใส่ยูนิฟอร์มคือกันเนาะ
ยูนิฟอร์มคือกัน เป็นทางการแฮง
ได้ผู้ใดก่อหวานใจเจ้า
อุ้ยไปหาบอกไปทั่วทำดี
โอ้ยแต่บรรยากาศคือแบบว่าดีมากเลยเนาะที่กลางคืนก็
<laughs>
หาบอกไปทั่ว
ตรงนี้ไม่ตรงนี้เย็นน่ะ
ฮะ
ตรงนี้เย็นน่ะ
เออ
ตรงนี้เย็นสบายมากนะคะตอนกลางคืน
นี่นะครับผมเฮาเกษียณอุ้ย
กลางคืนแล้วก็สีเฝ้า
รอยพญานาค
เฝ้าแล้วค่ะ
พี่ออน
ยัง
รอยพญานาค
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
<laughs>
ห้อยน้ำมันไหลเพิ่นเฮ็ดให้น้ำมันไหลมันขยะย่าหนาเนี่ย
พญานา
มาหนองบัวหนองบัวลำพูนี่
ค
ครับ
มีผู้บ่าวกลับกลับไปบ้านสักคนหรือยัง
ยัง
มาถึงแล้วต้องต้องมีนะต้องมีจังหวัดละคนนะพี่ออน
กระเจ้าถามอยู่เนี่ยว่าเพิ่นอยากได้ลูกไผ่บ่
ใช่ ไปไหนจะได้แบบว่า
ไม่ไม่ต้องเธอไม่เกี่ยว เธอไม่ต้องมาใช่
อยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ
อยู่ไหน
ส้มปอกส้มปอกตอดผมตลอดเลยนะครับทุกคน
ถามแม่ค้าทุกคนเลยว่ามีลูกชายไหมเหมือนกัน
เอาค่ะเพิ่นอยากได้ลูกไผ่เนาะไปดิค่ะ
อันอันได้ร้อยหนึ่งเนี่ย
เอาครับพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ครับผมพอกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับผมพี่น้องบ๊ายบาย